รายงานการประเมินคุณภาพสถานศึกษาโดยต้นสังกัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอภูผาม่าน สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดขอนแก่น ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอภูผาม่าน ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลภูผาม่าน อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นบริหารงานโดยนายวีรพลกลั่นตา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูผาม่าน มีคณะครูและบุคลากรประกอบด้วย ข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย หนึ่งคน ครูอาสาสมัครนอกโรงเรียน สองคน ครูกศน.ตำบล ห้าคน ครูศูนย์การเรียนชุมชน สี่คน บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการ หนึ่งคน และพนักงานบริการ หนึ่งคน รวมทั้งสิ้น สิบสี่ คน ภายใต้วิสัยทัศน์เรียนรู้อย่างมีความสุข มุ่งสู่เทคโนโลยี สี่จุดศูนย์ และอัตลักษณ์ที่ว่า กิจกรรมหลากหลาย กลุ่มเป้าหมายครอบคลุมทุกพื้นที่ เน้นวิถีพอเพียง ประกอบกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแนวทางการปฏิบัติงานจากสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น กศน.อำเภอภูผาม่าน จึงได้ขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เพิ่มโอกาสและคุณภาพทางการศึกษาของประชาชนทุกช่วงวัยอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน โดยในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอภูผาม่าน ได้ดำเนินการตามผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ดังนี้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่งคุณภาพของผู้เรียนการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอภูผาม่าน จัดการศึกษาให้ผู้เรียนตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามกรอบการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยสถานศึกษาร่วมกับครูผู้สอนออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ และมีกิจกรรมที่หลากหลายครูจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการมีส่วนร่วมของผู้เรียน อีกทั้งยังมีคณะกรรมการนิเทศติดตามประเมินผล เพื่อพัฒนาคุณภาพ และปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี สถานศึกษาได้จัดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักศึกษา และส่งเสริมกิจกรรมรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และรักความเป็นไทย ยึดมั่นในวิถีชีวิต และการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ภายใต้โครงการสร้างจิตสำนึก พลเมืองดี วิถีประชาธิปไตย อีกทั้งครูผู้สอนดำเนินการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียนในทุกๆภาคเรียน สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยครูมีการจัดทำแผนการเรียนรู้ และดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ โอนี่โมเดล ซึ่งประกอบด้วยสี่ขั้นตอนคือ ขั้นที่หนึ่ง กำหนดสภาพปัญหา ขั้นที่สอง แสวงหาข้อมูลและจัดการเรียนรู้ ขั้นที่สาม ปฏิบัติและนำไปประยุกต์ใช้ และขั้นที่สี่ ประเมินผลการเรียนรู้ นอกจากนี้สถานศึกษายังจัดโครงการพัฒนาทักษะผู้เรียนทางวิชาการ เช่น โครงการพัฒนาทักษะวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบปลายภาค โครงการพัฒนาทักษะวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบ เอ็น เน็ต มีการจัดการเรียนรู้และกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการจัดทำโครงงาน ชิ้นงาน สิ่งประดิษฐ์ งานสร้างสรรค์หรือสิ่งใหม่ๆได้ โดยได้จัดโครงการอบรมพัฒนาผู้เรียนด้านการจัดทำโครงงานและประกวดโครงงาน อีกทั้งยังส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนเข้าร่วมการแข่งขันโครงงานของต้นสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น สถานศึกษามีการพัฒนาบุคลากรในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอน เช่น การใช้ Google Classroom Zoom Google Meet Microsoft Teams เป็นต้น และมีการฝึกให้ผู้เรียนรู้จักสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ทำให้ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ พัฒนาตนเอง ชุมชน สังคม และการสื่อสาร การทำงาน รวมถึงการดำรงชีวิต สถานศึกษาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่สนับสนุนส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาวะทางกายที่ดี เช่น โครงการกศน.วัยใส ใส่ใจสุขภาพ เรียนรู้เพศวิถีศึกษา โครงการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดสำหรับนักศึกษา นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาวะทางกาย ใจ และมีสุนทรียภาพทางด้านดนตรี กีฬา นันทนาการ และจิตอาสา สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ให้กับนักศึกษา โดยมีการจัดชั่วโมงสอนเสริมพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ และในทุกๆภาคเรียน สถานศึกษาได้ดำเนินงานตามนโยบายและข้อสั่งการของสำนักงานกศน.ให้มีการประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษา โดยใช้แบบประเมินระดับการรู้หนังสือที่สำนักงานกศน.กำหนด สถานศึกษามีการจัดทำรายงานข้อมูลผู้สำเร็จการศึกษา โดยครูผู้สอนนำแบบรายงานการติดตามผู้จบหลักสูตร รายงานต่อสถานศึกษา พบว่ามีผู้ที่จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำความรู้ไปพัฒนาตนเอง โดยการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และนำความรู้ไปประกอบอาชีพ มาตรฐานที่สอง คุณภาพการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สถานศึกษาดำเนินการสำรวจ รวบรวม วิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานของชุมชน มีการประชุมบุคลากรและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการวางแผนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีการผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา ซึ่งหลักสูตรสถานศึกษามีเนื้อหาที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมีความสอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย สถานศึกษามีการจัดหาสื่อเพื่อนำไปจัดการเรียนการสอนให้มีความหลากหลาย สอดคล้องตรงตามสาระหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดหาสื่อการเรียนรู้ให้เป็นไปตามความต้องการและเหมาะสมกับผู้เรียน เช่น สื่อสิ่งพิมพ์ หนังสือเรียน และสื่อที่จัดทำขึ้นโดยครูผู้สอน นอกจากนี้ยังมีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบต่างๆผ่านทางออนไลน์ โดยครูจัดทำสื่อออนไลน์เพื่อใช้ในกระบวนการเรียนการสอน เช่น Google Form คิว อาร์ Code หรือการศึกษาแหล่งเรียนรู้จาก YouTube อีกทั้งยังมีการจัดการเรียนการสอนนอกห้องเรียน โดยการไปศึกษาตามสถานที่จริง และแหล่งเรียนรู้ตามบริบทในท้องถิ่น เช่น แหล่งเรียนรู้การถอดบทเรียนการทอผ้าฝ้ายไทยภู ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนา บ้านป่ากล้วย กลุ่มผักปลอดสาร กศน.ตำบลโนนคอมครูมีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยครูผู้สอนได้ดำเนินการวิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล นำไปสู่การพัฒนาความรู้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งพัฒนาผู้เรียน โดยใช้เทคนิควิธีการสอนที่หลากหลาย มีการจัดทำบันทึกหลังการสอนเพื่อพัฒนาหรือแก้ไขปัญหาของผู้เรียนสถานศึกษามีการกำหนดแนวทางการวัดและประเมินผลให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของแผนการจัดการเรียนรู้ และวิธีการวัดประเมินผลที่สอดคล้องกับเนื้อหา เช่น การจัดทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน มีการประเมินผลผ่านกระบวนการทำกิจกรรมของนักศึกษา เพื่อนำผลไปพัฒนาและออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีความสามารถในการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น มีการชี้แจงรายละเอียดวิธีการวัดและประเมินผลให้แก่ผู้เรียน พร้อมทั้งมีการแจ้งผลการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน ได้รับทราบผลการเรียนทุกครั้ง หลังที่มีการทดสอบ การจัดการศึกษาต่อเนื่อง มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่อง สถานศึกษามีการจัดการศึกษาต่อเนื่องให้กับผู้เรียน ให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ และมีคุณธรรมจริยธรรม โดยมีกระบวนการและวิธีการดังนี้ประชุมชี้แจงครูและบุคลากร เกี่ยวกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน หาแนวทางการดำเนินงานการจัดการศึกษาต่อเนื่อง และจัดทำคู่มือการจัดกิจกรรมฝึกอบรมประชาชน มีการสำรวจความต้องการของผู้เรียนและผู้รับบริการ จัดหาวิทยากรที่มีความรู้และประสบการณ์ ดำเนินการประชุมวิทยากรเพื่อชี้แจงแนวทางเกี่ยวกับการจัดทำหลักสูตร มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนและผู้รับบริการ ได้แก่ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลชุมชน โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ มีการนิเทศติดตามและรายงานผลการนิเทศ สรุปผลการดำเนินงานโครงการ พร้อมทั้งมีการรายงานผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง สถานศึกษามีการติดตามผู้เรียนหลังจบหลักสูตร และมีการสรุปผล นำผลที่ได้มาวิเคราะห์ ปรับปรุง และพัฒนาการจัดการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง สถานศึกษาได้ติดตามผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้และเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดี มีผลการดำเนินงานที่เห็นเป็นประจักษ์ สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพ อาทิเช่น หลักสูตรการทำตุงจากไหมพรม หลักสูตรการทำน้ำยาอเนกประสงค์ หลักสูตรช่างเชื่อมโลหะ หลักสูตรการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร หลักสูตรการสานตะกร้าจากหวายเทียม หลักสูตรการขยายพันธุ์พืช หลักสูตรการทำกระถาง ดี ไอ วาย หลักสูตรการทำผลิตภัณฑ์จากต้นกก และหลักสูตรการทอผ้าฝ้ายไทยภู มาตรฐานที่สอง คุณภาพการจัดการเรียนรู้ การศึกษาต่อเนื่อง สถานศึกษามีการศึกษาสภาพบริบท สอบถามความต้องการของประชาชนในชุมชน เพื่อจัดทำหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องให้มีคุณภาพ ให้มีความสอดคล้องกับสภาพบริบทพื้นที่และความต้องการของชุมชน สถานศึกษามีการรับสมัครวิทยากรการศึกษาต่อเนื่องที่มีความรู้ความสามารถ หรือประสบการณ์ตรงตามหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง โดยวิทยากรมีการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักสูตร มีการจัดเตรียมเอกสาร คู่มือการจัดอบรมให้แก่ผู้เรียน และดำเนินการวัดและประเมินผลหลังเสร็จสิ้นกิจกรรม สถานศึกษาจัดทำและพัฒนาสื่อ รวมถึงมีแหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีความสอดคล้อง ตามหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง มีการจัดทำข้อมูลพื้นฐาน ทำทำเนียบสื่อ แหล่งเรียนรู้ หรือภูมิปัญญาท้องถิ่น สถานศึกษากำหนดวิธีการ เครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม มีการจัดหาและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลได้ตรงตามจุดมุ่งหมาย และวัตถุประสงค์ของหลักสูตร เช่น มีการประเมินผล และตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือวัดและประเมินผล มีแบบติดตามผู้เรียน และรายงานผลการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องสถานศึกษามีการจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง โดยเริ่มจากการประชาสัมพันธ์ สอบถามความต้องการ ความสนใจแก่กลุ่มเป้าหมาย มีการรวมกลุ่มผู้เรียนที่มีความสนใจในแต่ละหลักสูตร มีการจัดทำหลักสูตร โดยผ่านการเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้บริหาร ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และวัดผลประเมินผล มีการดำเนินการนิเทศติดตามประเมินผล รายงานผลการประเมิน ต่อผู้บริหารสถานศึกษาส่งผลให้สถานศึกษา มีการจัดการศึกษาต่อเนื่องที่มีคุณภาพ การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้รับบริการ การศึกษาตามอัธยาศัย สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีภาคีเครือข่ายอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านให้การสนับสนุนในการทำกิจกรรมมีการจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านนอกจากนี้ยังมีการดำเนินการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียนภายในห้องสมุด มาตรฐานที่สองคุณภาพการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยสถานศึกษามีการจัดกิจกรรมตามสภาพบริบทความต้องการหรือความจำเป็นของกลุ่มเป้าหมายในชุมชนดำเนินการจัดกิจกรรมตามกระบวนการวิธีการดำเนินงานของสถานศึกษาเพื่อให้ผู้รับบริการมีความรู้ทักษะสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการนอกจากนี้ยังมีแหล่งเชื่อมโยงการจัดกิจกรรมระหว่างห้องสมุดประชาชนอำเภอภูผาม่านกับกศน.ตำบลศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนังสือชุมชนภูมิปัญญาท้องถิ่นและแหล่งเรียนรู้ในชุมชนเพื่อขยายช่องทางการรับบริการให้แก่ผู้รับบริการในพื้นที่ได้แก่บริการยืมคืนหนังสือบริการอินเทอร์เน็ตกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ของห้องสมุดประชาชนกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ของบ้านหนังสือชุมชนกิจกรรมการอ่านเคลื่อนที่กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอภูผาม่านมีการพัฒนาศักยภาพตนเองในด้านการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยจากการศึกษาดูงานและเข้ารับการอบรมทำให้การจัดกิจกรรมหรือโครงการประสบผลสำเร็จผู้รับบริการพึงพอใจโดยบรรณารักษ์ห้องสมุดมีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องและเหมาะสมกับความต้องการของผู้รับบริการห้องสมุดประชาชนอำเภอภูผาม่านมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้เพื่อให้ผู้รับบริการและนักศึกษาประชาชนได้ใช้บริการอย่างทั่วถึงและพึงพอใจมีการจัดซื้อจัดหาสื่อ นวัตกรรมหนังสือพิมพ์วารสารนิตยสารเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่ผู้รับบริการนอกจากนี้ยังมีการจัดทำสื่อในรูปแบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ให้บริการผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆสถานศึกษาได้มีการจัดกิจกรรมโครงการการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยและมีการจัดทำแบบสำรวจความพึงพอใจต่อผู้รับบริการโดยใช้แบบประเมินความพึงพอใจทั้งรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ตลอดจนมีการประเมินความรู้ความเข้าใจที่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการตลอดจนมีการประเมินความรู้ความเข้าใจเพื่อนำผลการประเมินไปพัฒนาการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยให้มีคุณภาพต่อไป มาตรฐานที่สามคุณภาพของการบริหารจัดการของสถานศึกษา สถานศึกษามีการบริหารจัดการที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายทั้งผู้บริหารคณะครูคณะกรรมการสถานศึกษานักศึกษาประชาชนผู้ปกครองและหน่วยงานอื่นๆมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการสถานศึกษาให้เป็นไปตามบทบาทหน้าที่ที่กำหนด ดำเนินการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และระบบข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ มีการพัฒนาครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง รวมถึงส่งเสริมสนับสนุนภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จากผลการดำเนินงานตลอดปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอภูผาม่าน ได้ขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.ในการยกระดับการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยให้มีคุณภาพ พัฒนาทักษะการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาและประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย ให้พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลง และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อประชาชนกศน.ก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพ สุดท้ายนี้ กศน.อำเภอภูผาม่าน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินคุณภาพสถานศึกษาโดยต้นสังกัดทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง